สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับผมมาอยู่กับช่องอะไรดีนะครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับผมก่อนชมคลิปยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับ Epson นะครับผม แอล สามห้าห้า นะครับตรงนี้ลูกค้านะครับผมมีปัญหานะครับเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆสำหรับ user ที่ใช้งานเองนะครับผมเปิดเครื่องขึ้นมาไฟ power กระพริบนะครับผมแล้วก็ไฟหยดหมึกค้างนะครับผมเวลาเราสั่งปริ้นนะครับผม นี่นะฮะเวลาเราสั่งปริ้นนะครับผมมันจะแจ้งเตือนว่าหมึกหมดนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองสั่งให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ พอเราสั่งปริ้นเครื่องก็จะฟ้องว่าหมึกหมดนะครับผมบอกให้เราดูปริมาณน้ำหมึกนะครับผมซึ่งนะครับผมซึ่ง นะฮะถ้าเราดูด้านข้างนะครับผม ดูด้านข้างนะครับ เห็นไหมครับน้ำหมึกมันยังมีอยู่นะครับยังเหลือเยอะอยู่นะครับแต่ทำไมเครื่องถึงฟ้องว่าหมึกหมดนะครับผมตอนนี้เราต้องมาทำความเข้าใจก่อนนะครับผมว่าเครื่องปริ้นเนี่ย เวลาเราซื้อมาใช้งานใช่ไหมครับเวลาเราซื้อเครื่องมาใช้งานเนี่ย บางบางท่านนะครับ user ทั่วไปเนี่ยเวลาเห็นหมึกมันลดนะครับผม เราก็เติมหมึกไปเรื่อยๆเติมหมึกไปเรื่อยๆนะครับ พอเราเติมหมึกไปเรื่อยๆเนี่ย เราจะไม่รู้ปริมาณที่แน่นอนของแท้งแต่โปรแกรมของเครื่องเขาจะตั้งไว้ว่าถ้าคุณปริ้นไปประมาณนี้หมึกจะหมดนะครับหมึกจะหมดนะครับให้เราสังเกตแค่ตรงไฟตรงนี้ก็พอส่วนด้านข้างแท้งเราก็มองด้วยตาเปล่านะครับผมด้านข้างแท้งเนี่ยถ้าหมึกมีอยู่ก็ไม่ต้องไปตกใจนะครับผมเราก็ทำการ reset ตรงนี้นะครับผม โดยการนะครับโดยการกดปุ่มนะครับผมสีแดงนะครับปุ่มนี้นะครับผมค้างไว้สามวินาทีนะครับผมให้ไฟตัวนี้มันหายนะครับก็คือต้องสามวินาทีนะดูนะครับผมจะกดให้ดูนะครับผมกดสามวินะครับผมดูนะครับหนึ่ง สอง สามแล้วปล่อยนะครับถ้าไม่หายนะครับกดใหม่นะครับผมแสดงว่าไม่ถึงสามวินะครับกดใหม่ หนึ่ง สอง สามเห็นไหมครับผม พอกดสามวินะครับผมไฟหายพอไฟหายปุ๊บนะครับรอให้เครื่องนะครับผม หยุดนิ่งนะครับ รอให้เครื่องหยุดนิ่งก่อนนะครับผม ตอนนี้เครื่องกำลัง reset ตัวเองอยู่นะครับผมกำลัง reboot น้ำหมึกนะครับผม เนี่ยเครื่องกำลังทำงานอยู่เห็นไหมครับเครื่องกำลังกำลังชาร์จน้ำหมึกเข้าในตัวตลับนะครับผม เราก็รอให้ไฟเขียวหยุดนิ่งนะครับเครื่องก็จะใช้งานได้ปกตินะครับในกรณีเวลาเครื่องฟ้องว่าหมึกหมดเราก็ทำตามขั้นตอนแบบนี้ง่ายๆนะครับผม เดี๋ยวรอก่อนนะครับผมรอให้ไฟเขียวหยุดนิ่งเราก็จะใช้งานได้นะครับผม เราก็กดตรงนี้แหละแช่ไว้นะครับดูตามคลิปวิดีโอได้เลยนะครับผมก็คือถ้ามันกระพริบอยู่ไม่ต้องไปสนใจมันครับก็ก็ใช้ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะค้างนะครับผมตรง ตรงรูปหยดหมึกนะครับผม พอเรากดรีเซ็ตปุ๊บเครื่องก็จะทำการชาร์จน้ำหมึกนะครับดูดน้ำหมึกจากแท้งนะครับเข้าในหัวพิมพ์นะครับผม ขั้นตอนพวกนี้เป็นขั้นตอนง่ายๆนะครับผมเพื่อนสมาชิกบางท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับส่วนพี่ๆช่างก็พวกนี้ก็เป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆนะครับผม บางท่านแก้ไขไม่ได้ต้องยกหาร้านค้าหรือยกไปร้านให้ช่างจัดการให้อย่างนี้นะครับผมก็ เราก็สามารถดูคลิปแล้วก็ทำเองได้นะครับผม บางอย่างมันเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆนะครับผมมันมัน มันไม่จำเป็นต้องมาเสียค่าใช้จ่ายนะครับถ้าเราทำเองได้หนึ่งมันก็ประหยัดเวลาเราสะดวกในการใช้งานเรานะครับผม พอเรากดแล้วก็รอรออย่างเดียวรอให้ไฟเขียวหยุดนิ่งนะครับผม เห็นไหมครับพอไฟเขียวหยุดนิ่งเครื่องก็จะใช้งานได้ปกตินะครับผมเดี๋ยวผมจะลองสั่งปริ้นดูนะครับผม เห็นไหมครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับผมในการรีเซ็ตน้ำหมึกนะครับผม นี่นะครับเป็นวิธีแก้ไขปัญหาเล็กๆน้อยๆนะครับผมถ้ามีประโยชน์ยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมวิธีแก้ปัญหาหมึกหมดนะครับผมหรือการรีเซ็ตน้ำหมึกนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะครับผมสวัสดีครับ